สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มากันเป็นประจำทุกเดือนกับกิจกรรม Fiend Hunter ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่รอบหน้าจะปรับเป็นแบบ Official ซึ่งก็จะมีการปรับเปลี่ยนตัวกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง แต่เรื่องของอนาคตเราเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เราไปส่องข้อมูลบอสเบื้องต้นของครั้งนี้กันดีกว่าครับ บอสรอบนี้มีชื่อว่า Gridlin โดยบอสรอบนี้เนี่ยจะเป็นธาตุมืดครับ โดย stat หรือ skill ต่าง ๆ ที่จะเห็นในคลิปนี้จะเป็นของบอสเลเวลหกทั้งหมดนะครับ เริ่มกันที่ เอช พี บอสรอบนี้เนี่ยมีพลังชีวิตที่สูงมากๆเลยครับ พอๆกับรอบเสือไฟเลย มีพลังป้องกันกายภาพที่สูง แต่บอสรอบนี้เนี่ยไม่ได้ชนะทางตัวละครธาตุแสงนะครับ เราก็ยังสามารถใช้ตัวละครธาตุแสงได้แบบฉ่ำๆเลย มาต่อกันที่จุดอ่อนกันครับ บอสตัวนี้เนี่ยมีจุดอ่อนอยู่แค่จุดเดียว แต่ก็จะมีตัวคูณเนี่ยที่ค่อนข้างสูงพอสมควรก็คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทำให้การโจมตีจุดอ่อนในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญ แถมจุดอ่อนบอสรอบนี้เนี่ยก็อยู่ด้านหน้าด้วย ทำให้เราโจมตีได้ง่ายมากครับ ต่อไปเรามาเตรียมความพร้อมกัน ข้อแรกที่ต้องเตรียมเลยก็คืออุปกรณ์ป้องกันเวทครับ โดยบอสรอบนี้เนี่ยจะมีบางท่าที่สามารถโจมตีทะลุเกราะป้องกันเวทได้ ถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้น่ากลัวมากเท่าไหร่ ที่แรงจริงๆเนี่ยจะเป็นตัว damage จาก dot บอสครับ ในเฉพาะ turn หลังๆ ฉะนั้นของกันเวทเนี่ยก็ยังคงสำคัญอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำของให้ทุกตัวในทีมนะ เพราะบอสรอบนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตำแหน่งการยืนได้ครับ ว่าจะให้ใครในทีมของเราอ่ะโดนบอสโจมตี บอสจะไม่ได้แปะ damage dot ทั้งทีมเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับ ข้อที่ สอง ใช้ตัว damage เป็นธาตุแสง ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับครั้งที่แล้ว เราไม่ต้องกลัว damage ที่จะมาจากการชนะธาตุของบอสเลยครับ ก็สามารถใช้ตัวละครธาตุแสงได้เลย ข้อสุดท้าย ตัวละครแบตเตอรี่ มีก็ดี แต่ไม่มีก็ได้ โดยรอบนี้เนี่ยจะไม่ได้จำเป็นมากเหมือนรอบที่ผ่านมาครับ เพราะกิจรอบนี้เนี่ยตัว เอส พี หรือแต้ม skill จะมีการ regen เอง สี่ หน่วยต่อ turn ครับ ต่อไปเราไปดูรายละเอียดแบบเจาะลึกกันว่าบอสตัวนี้มีลูกเล่นอะไรยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ turn แรกสำหรับตำแหน่งการยืนใน turn นี้เนี่ยจะมีจุดปลอดภัยก็คือด้านหลังสุด สาม ช่องครับ ก็เลยทำให้เราต้องเลือกตัวละครในทีมอย่างน้อย สอง ตัวไปรับการโจมตี ใน turn นี้เนี่ยเราสามารถใช้ในการทำ damage กับบอสได้ทันทีเลย หรือจะเน้นไปที่การเก็บแต้ม เอส พี ไว้ตีใน turn หน้าก็ได้เหมือนกันสำหรับทีมที่ต้องการเวลาในการ set up ก่อนอย่างตัวบันนี่เซเลียครับ turn ที่ สอง บอสจะโจมตี สาม แถวด้านหน้าของสนาม ตัวที่โดนตีเนี่ยจะติด damage dot ตลอดการต่อสู้ ถ้าตัวที่โดนตีเนี่ยเป็นตัวละครสายกายภาพ damage ที่โดนตีจะเป็น damage แบบ pure ครับ ซึ่งนี่จะเป็น damage รูปแบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาภายในเกม โดยวิธีการทำงานของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับ damage แบบ fix อย่างตัวจัดเทียเลย แต่มันจะดีกว่าตรงที่การโจมตีแบบ pure เนี่ยสามารถตีติด cri ได้ครับ แล้วก็ยังสามารถตีเข้าเลือดโดยตรง โดยไม่สนว่าตัวนั้นอ่ะมีโล่พลังงานหรือ Energy Guard กลางอยู่หรือไม่ด้วยครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นหนึ่งในลูกเล่นของบอสในรอบนี้ครับ Turn ที่ สาม สำหรับตำแหน่งการยืนใน turn นี้จะมีพื้นที่ปลอดภัยก็คือ มุมขวาบนของสนาม สาม ช่อง และเหมือนกับ turn ก่อนหน้าที่เราต้องเลือกตัวละครอย่างน้อย สอง ตัวไปรับการโจมตีครับ แต่อยากให้โน้ตไว้นิดนึงก็คือ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่าเอาตัวละครที่เคยโดนตีรอบก่อนไปรับการโจมตีอีกครั้งนะครับ เพราะเราจะโดน damage DoT พร้อมกันทั้ง สอง อันเลย และ turn นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง turn ที่เราสามารถใช้ในการทำ damage ใส่บอสได้ครับ Turn ที่ สี่ บอสจะโจมตีและทำให้ตัวละครที่โดนตีเนี่ยติด damage DoT เพิ่มตลอดการต่อสู้ และถ้าตัวที่โดนตีเนี่ยเป็นตัวละครสายเวท การโจมตีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น damage แบบ pure แทนครับ ที่จะทะลุโล่พลัง Energy Guard และจะไม่สนพลังป้องกันเวทครับ แต่ในส่วนของ damage ที่เกิดขึ้นจาก DoT เนี่ยจะยังติดโล่และคิดพลังป้องกันเวทตามปกตินะ Turn ที่ ห้าสำหรับตำแหน่งการยืนใน turn นี้เนี่ยเรายืนได้ตามสบายเลยครับเพราะบอสเนี่ยจะไม่ได้โจมตีเรา แต่จะ buff ตัวเองแทน ใน turn นี้จะเป็นอีกหนึ่ง turn ในการทำ damage ครับ และ turn นี้ก็จะเป็นจังหวะที่ดีในการใช้ skill heal หรือสร้างโล่ไว้ เพื่อรับ damage ใน turn ถัดไปครับ เพราะ damage DoT ที่ทีมผู้เล่นจะโดนต่อจากนี้เนี่ยจะรุนแรงขึ้นมากๆครับ Turn ที่ หก บอสจะสร้างโล่พลังงาน Energy Guard ห้าร้อย เท่าของพลังโจมตีของบอส โดยแต่ละส่วนของบอสเนี่ยโล่พลังงานจะแยกกันนะครับ เหมือนตอนรอบเสือไฟ แต่ถึงจะบอกว่า ห้าร้อย เท่าเนี่ย เอาจริงๆตัวโล่มันก็ไม่ได้หนามากนะครับ อย่างบอสเลเวลหกเนี่ยโล่พลังแต่ละส่วนเนี่ยจะมีพลังแค่ สองแสนห้าหมื่น เท่านั้น ซึ่งโล่ที่ว่านี้น่ะเราสามารถทำลายได้ สอง วิธีครับ หนึ่ง ก็คือโจมตีให้ครบ เจ็ด ฮิตในส่วนนั้นๆ หรือ สอง โจมตีให้แรงพอจนโล่แตกก็ได้ครับ และเมื่อบอสสร้างโล่เสร็จ บอสจะ buff crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และ crit damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตัวเอง ทำให้ damage DoT ที่เราจะได้รับต่อไปนี้เนี่ยแรงขึ้น สาม เท่าครับ ตัวโล่และตัว buff นี้เนี่ยจะมีผลไปจนถึงตอนจบ turn ที่ เก้า เลยนะครับ Turn ที่ เจ็ดสำหรับตำแหน่งการยืนใน turn นี้จะเป็นแบบฟรีสไตล์อีกหนึ่ง turn ครับ แต่รอบนี้เนี่ยเราควรใช้เป็น turn สำหรับการฟื้น เอส พี ให้เราเก็บแต้ม เอส พี ไว้ burst damage ใน turn หน้าครับ และอย่าโจมตีบอสจนโล่แตกนะครับ เพราะถ้าเราโจมตีบอสจนโล่แตกใน turn นี้ เราจะทำผิดเงื่อนไขที่เราสามารถ boost damage ของทีมเราได้ใน turn ที่ เก้า เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวเงื่อนไขต่อใน turn ที่ แปด นะครับ Turn ที่ แปด บอสจะติด debuff พิเศษ ที่จะเพิ่ม damage ที่ได้รับทุกส่วนขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์และถ้าส่วนไหนที่โล่พลังงานยังอยู่นะครับ จะโดนผลของ debuff ที่ว่านี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กลายเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องไม่ตีโล่บอสให้แตกใน turn ที่ เจ็ด ครับ Turn ที่ เก้า Turn นี้เนี่ยจะเป็น turn สำหรับการ burst damage ในตอนที่บอสติด debuff พิเศษอยู่ครับ รวมๆแล้วเนี่ยบอสจะโดน debuff พิเศษเพิ่ม damage อยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์และเมื่อบวกกับตัวคูณของจุดอ่อนแล้ว ในส่วนของตรงจุดอ่อนของบอสเนี่ยก็จะโดนเราตีแรงขึ้นสุดๆ กลายเป็น สิบ เท่าเลยครับ ก็จัดเต็มกันได้เลยครับใน turn นี้ Turn ที่ สิบ ถ้าเรากำจัดบอสไม่ได้ บอสก็จะลบ buff เราทั้งทีม และทำให้ทีมผู้เล่นตายทันที และจบการต่อสู้ครับ และนี่ก็คือ mechanic skill ต่างๆของบอสทั้งหมดครับ โดยบอสรอบนี้เนี่ยเราจะมีตัวเลือกในการโจมตีได้หลาย turn มาก ค่อนข้างยืดหยุ่นกับหลายๆทีม จะมียกเว้นแค่ turn ที่ เจ็ด นะครับ จะเป็น turn สำหรับในการพัก และถ้าเราทำของกันเวทเนี่ยมาดีพอ บอสรอบนี้เนี่ยเราก็จะสู้ได้ไม่ยากครับ เพราะ damage หลักๆของบอสเนี่ยจะมาจากตัว dot ที่กันเวทของเรายังมีผลอยู่ จะมีที่ต้องระวังก็แค่อย่าให้ตัวละครหน้าเดิมๆของเราเนี่ยไปโดนบอสแปะ dot สองรอบติดกันก็พอครับ โดยบอสรอบนี้เนี่ยเราก็จะจัดการได้ไม่ยากแล้ว ส่วนสายทำแต้มเอาอันดับ รอบนี้ผมว่าทีมกายภาพน่าจะมีภาษีดีกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะตัวทำ damage สายกายภาพเนี่ยธาตุแสงเนี่ยค่อนข้างพร้อมกว่ามาก ถึงบอสจะมีค่าพลังป้องกันกายภาพก็ตาม ก็ไม่น่าเอาอยู่นะครับ มาต่อกันในส่วนของตัวละครที่น่าใช้งานครับ เริ่มกันที่ตัว damage ก่อนเลย ตัวแรกเวนทาน่าตัวนี้ผมขอพูดยาวนิดนึงนะครับ ซึ่งเวนทาน่าเนี่ยใช้ได้ดีมากเลยทั้ง สอง ชุด โดยเฉพาะชุดไอดอลที่เพิ่งเข้าตู้มานะครับ ถ้าเราเนี่ยทำตามเงื่อนไข การโจมตีของเวนทาน่าจะเปลี่ยนกลายเป็นแบบ pure damage นะครับ ซึ่งจะบายพาสพลังป้องกันของบอสทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพึ่งตัวเจาะเกราะมากเกินไปครับ เพราะ cooldown skill ของเวนทาน่าเนี่ยทั้ง สอง ชุดเลยนะครับค่อนข้างไวมาก ถ้าเราโจมตีแบบต่อเนื่องกันติดๆกัน ตัวเจาะเกราะของทีมเราเนี่ยจะเจาะเกราะบอสไม่ทันครับ และสำหรับใครที่มีตัวละครครบทั้ง สอง ชุดเลยเนี่ย เราสามารถใช้ชุดไอดอลโจมตีจุดอ่อนบอสตอน turn ที่ เจ็ด ได้ครับ โดยที่โล่บอสเนี่ยไม่แตกด้วย โน้ตไว้นิดนึงนะครับ เฉพาะกรณีที่ใช้คู่กับดิกเนตเท่านั้นนะ เพราะถ้าใช้เซนิตเนี่ยจำนวนฮิตที่เราทำได้จะเกินครับ เพราะเซนิตเนี่ยก็ยิงไป หก ฮิตแล้วนะครับ ถ้าเวนทาน่าตีอีกหนึ่งครั้งก็กลายเป็น เจ็ด โล่ก็แตกแล้ว ซึ่งการโจมตีของเวนทาน่าเนี่ยชุดไอดอลจะเป็นแบบ pure damage ใช่ไหมครับ ถ้าเราทำเงื่อนไขได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถตีข้ามโล่พลังงานของบอสไปได้ เราก็เลยสามารถใช้น้องเนี่ยโจมตีจุดอ่อนบอสใน turn ที่ เจ็ด โดยที่โล่บอสเนี่ยไม่แตกได้ครับ วิธีนี้ damage ที่เราทำได้ก็จะเพิ่มสูงขึ้นมาก ถ้าเทียบกับการใช้เซนิตไป mark จุดอื่น ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์จากตัว skill นะ ถ้าใครมีก็ลองดูกันได้ครับ วิธีนี้ว่าดีหรือไม่ดียังไงก็เม้นบอกไว้ได้นะครับ ยูริ ยูริทั้ง สอง ชุดเนี่ยใช้ได้ดีเหมือนกันเลยนะครับ กับบอสตัวนี้ ซึ่งทั้ง สอง ชุดเนี่ยมี buff ค่าสถานะของตัวเอง และมีตัวคูณโจมตี skill ที่สูงมากๆทั้ง สอง ชุดเลย ถ้าใครที่เปิดน้องไว้และปั้นไว้ ก็ไม่ต้องลังเลเลยครับ ใช้เป็น main damage ได้เลย ใช้ได้ดีแน่นอน แองเจลิก้าชุดว่ายน้ำ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะใช้ได้ดีเหมือนกันครับ น้องเนี่ยเพิ่งได้ buff จากการเปลี่ยน cap skill ที่คำนวณจากเลือด จาก หมื่น กลายเป็น สองหมื่น ครับ แต่ใครจะใช้แองเจลิก้าเนี่ยจะต้องมีพี่เลี้ยงหนึ่งคน เพื่อชงทำ chain เพื่อรีด damage ให้น้องนะครับ เจเดนตัวละครทางเลือกสำหรับทีมสายเวทครับ ก็สามารถหยิบมาใช้ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นทีมเวทแล้วไม่มีแองเจลิก้าชุดว่ายน้ำ มาต่อกันที่ตัวละครสาย support นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นหน้าเดิมๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวแรกลูหมวกแดง สามารถเพิ่ม crit rate ให้ทีม และสร้างโล่เพื่อช่วยซับ damage DoT จากบอสได้ ช่วยทั้งด้านการเอาตัวรอดให้ทีม และด้าน damage ครับ เฮเลนาช่วยทีมได้หลายด้าน ทั้งการทำ damage และ heal เพื่อนร่วมทีม รวมถึงสร้างพลังงานอีกเล็กน้อยครับ ไดอาน่าตัวละครสายเจ๊ top tier สำหรับคอนเทนต์นี้ ใช้ออร่าเพิ่มพลังโจมตี และชุดใหม่ที่จะช่วยสร้างเกราะให้คนในทีมได้อีก ผมเชื่อว่าผู้เล่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะพกเจ๊คนนี้ติดทีมไปด้วยแน่นอนครับ น้องแว่น สาม ดาวอาริเนสและพระเอกร่างหน้ากาก สอง ตัว buff ทีมกายภาพ ทำหน้าที่ตัว buff ได้ดี แต่ทั้ง สอง ตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ด้านอื่นเพิ่มเติมนะครับ มาปิดท้ายกันที่ตัวละคร Utility จะเป็นตัวอรรถประโยชน์ที่มาช่วยเติมเต็มให้ทีมในด้านต่างๆครับ ก็เลือกหยิบมาใช้งานได้ตามตัวละครที่เรามีในทีมเลยครับ ตัวแรกเซเลีย ใช้ทำ chain ได้เหมาะกับทีมที่ใช้แองเจลิก้าเป็นตัว damage หลักครับ แต่ทีมอื่นๆเนี่ยก็สามารถเลือกหยิบมาใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการสูบ เอช พี ของน้องเขานิดนึงครับ เกรชุดผู้จัดการ และอลิเซ่ชุดซัคคิวบัสสองตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเสริมสำหรับทีมสายกายภาพ เอามาเพื่อลดพลังป้องกันของบอสโดยเฉพาะครับ ซึ่ง skill ของทั้งคู่เนี่ยสามารถเข้าถึงจุดอ่อนบอสได้ แต่เราอาจจะต้องวางแผนเรื่อง turn ในการโจมตีให้ดีนะครับ เพราะ cooldown ของ skill เนี่ยค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันทั้ง สอง ตัวเลย เซนิตและลิกาเนตใช้ในกรณีที่เวนทาน่าเนี่ยเป็นตัวละคร damage หลักของทีมครับ เพื่อให้เข้าเงื่อนไขการโจมตี และนี่ก็คือตัวละครทั้งหมดที่ผมจะขอพูดถึงในรอบนี้ครับ และก็มาปิดท้ายกันที่ทีมตัวอย่างนะครับ ก็เอาไปลองปรับใช้กันดูให้เหมาะกับตัวเองกันดูอีกทีนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีทีมที่คิดไว้ว่าเจ๋งว่าแจ๋ว ก็อย่าซุ่มเงียบนะ มาบอกบุญแชร์ความเห็นกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับ เผื่อเป็นไอเดียให้สำหรับคนอื่นที่เข้ามาดูภายหลัง และสำหรับใครที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้ และชื่นชอบเนื้อหา ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ